วิชาการคิดอย่างเป็นระบบนะครับในสัปดาห์นี้ครูจะขึ้นในส่วนของหน่วยที่8นะครับนั่นก็คือในเรื่องของวิธีการสืบค้นและการรวบรวมข้อมูลนะครับซึ่งในส่วนของหน่วยนี้จะแบ่งหัวข้อการเรียนออกเป็นทั้งหมด7หัวข้อด้วยกันนะครับ1คือข้อมูลและความสำคัญของข้อมูล 2 ประเภทของข้อมูล 3 วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล 4 วิธีการสืบค้นข้อมูล 5 การสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ 6 วิธีการเข้าถึงและสืบค้นข้อมูลสารสนเทศจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แล้วก็ 7 ประโยชน์ของการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมด 7 หัวข้อด้วยกัน เรามาดูหัวข้อที่1นะครับนั่นคือในเรื่องของข้อมูลและความสำคัญของข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลหมายถึงอะไร หมายถึงข่าวสารรายละเอียดที่ต้องจัดเก็บนะครับเพื่อที่จะเรียกข้อมูลอ้างอิงหรือแก้ไขภายหลังตามวัตถุประสงค์ของข้อมูลนะครับซึ่งข้อมูลที่เราพบเห็นทุกวันนั้นมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางตัวเลขนะครับข้อมูลทางสถิตินะครับข้อมูลเสียง การรับรู้ต่างๆจากส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ทางสายตาคือการมองเห็นนั่นเองนะครับการรับรู้จากทางหูก็คือเสียงนะครับการรับรู้ทางสัมผัสก็คือการลูบคลำการกอดเนาะการจับนะครับการรับรู้ทางจมูกคือการได้กลิ่นนะครับแล้วก็การรับรู้ทางปากคือการรับรสชาตินั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็น ในเรื่องของการพบเห็นเนาะข้อมูลที่มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ2คือความสำคัญของข้อมูลนะครับซึ่งในด้านการเรียนนั้นข้อมูลที่ได้จากสื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ2ในด้านการติดต่อสื่อสารนะครับถ้ามีข้อมูลสามารถที่จะสื่อสารตลอดจนการพูดคุยได้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้การสื่อสารของเรานะครับผ่านทางโทรศัพท์มือถือผ่านทาง โน้ตบุ๊กได้นะครับแล้วก็3การตัดสินใจถือว่าเป็นข้อมูลที่จะช่วยในการตัดสินใจต่างๆให้ได้ดีขึ้นนะครับต่อมาเรามาดูข้อใหญ่ข้อที่2คือประเภทของข้อมูลนะครับซึ่งประเภทของข้อมูลเนี่ยเราสามารถจำแนกได้จากวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ลักษณะของข้อมูล1ก็คือการจำแนกประเภทของข้อมูลตามวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ1คือข้อมูลปฐมภูมิคือข้อมูลที่ผู้ใช้จะต้องเก็บรวบรวมข้อมูล ให้ข้อมูลหรือแหล่งที่มาของข้อมูลโดยตรงนะครับซึ่งอาจทำได้โดยการสัมภาษณ์การวัดการนับหรือการสังเกตแหล่งข้อมูลโดยตรงนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลประเภทนี้ทำได้2วิธีนะครับคือการทำสัมมโนคือการเก็บรวบรวมข้อมูลจากทุกหน่วยงานนะครับของประชาชนนะครับหรือประชากรนะครับที่ต้องการศึกษา กับ 2 คือการสำรวจจากกลุ่มตัวอย่าง คือการเก็บรวบรวมข้อมูลบางหน่วยที่เราเลือกมานะครับจากตัวแทนกลุ่มประชากรหรือประชาชนที่ต้องการศึกษาเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูประเภทที่ 2 คือประเภทข้อมูลทุติยภูมิ คือข้อมูลที่ ใช้ไม่ได้ที่ผู้ใช้ไม่ต้องเก็บรวบรวมจาก ผู้ที่ให้ข้อมูลจากแหล่งที่มาข้อมูลโดยตรง นะครับแต่ถ้าเป็นปฐมภูมินั้นเราต้องไปเก็บข้อมูลโดยตรงแต่ถ้าเป็นทุติยภูมินั้นเราไม่ต้องเก็บโดยตรงแต่ได้ข้อมูลที่ผู้อื่นเก็บรวบรวมไว้แล้วนั่นเองนะครับ แหล่งที่มาของข้อมูลทุติยภูมิที่สำคัญว่าจะเป็นรายงานนะครับของหน่วยงานหรือองค์กรภาครัฐเอกชนนะครับรายงานจากบทความจากหนังสือนะครับจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับ มาดูหัวข้อย่อยต่อไปคือการจำแนกประเภทของข้อมูลตามลักษณะข้อมูลแบ่งออกเป็น2ลักษณะ ด้วยกันนะครับ1คือข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลที่ใช้แทนขนาดหรือปริมาณที่สามารถวัดออกมาได้นะครับอาจจะเป็นตัวเลขที่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ2คือข้อมูลเชิงคุณภาพข้อมูลที่ไม่สามารถวัดออกมาเป็นจำนวนได้แต่มันสามารถอธิบายได้ นะครับ ต่อมามาดูข้อมูลเชิงคุณภาพบางลักษณะสามารถวัดออกมาเป็นลำดับหรือตำแหน่งได้ไม่ว่าจะเป็นความชอบความเห็นประสิทธิภาพในการทำงาน นะครับซึ่งความชอบนั้นเราสามารถชอบน้อยไม่ชอบเลยชอบมากชอบมากที่สุดนะครับหรือแม้กระทั่งการเห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง นะครับซึ่งมันสามารถวัดได้เนาะต่อมาหัวข้อที่8คือการ เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับเราจะมีวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างไรได้บ้างนะครับซึ่งการเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมินั้นอาจจะทำได้โดยการสำมะโนครัวหรือการสำรวจสามารถทำได้หลายวิธีนะครับแต่เรานิยมใช้มากที่สุดการสัมภาษณ์ การสอบถามทางไปรษณีย์การสอบถามทางโทรศัพท์การสังเกตการทดลองหรือแม้กระทั่งการออนไลน์นะครับ วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับซึ่งส่วนมากนั้นจะอยู่ในหนังสือรายงานบทความหรือเอกสารต่างๆนะครับซึ่งเราต้องดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับพิจารณาตัวบุคคลการเขียนบทความหรือเอกสารนั้นมีความรู้ความเชี่ยวชาญอย่างไรบ้างมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ2ถ้าข้อมูลที่ต้องการเก็บรวบรวมสามารถหาได้จากหลายๆแห่งนะครับควรเก็บรวบรวมจากหลายแหล่งเพื่อนำมาเปรียบเทียบข้อมูลนะครับ3พิจารณาลักษณะของข้อมูลที่ต้องการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เป็นข้อความจริงเป็นข้อมูลที่ได้จากการ ลงทะเบียนนะครับหรือความคิดเห็นนะครับแล้วก็ 4 ข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้นั้นมาจากการสำรวจกลุ่มตัวอย่างต้องผ่านขั้นตอนของการวิเคราะห์ทางสถิติมาก่อนนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของปัญหานะครับในการใช้ข้อมูลซึ่งมันมีปัญหาแน่นอนนะครับทั้งปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมิ ปฐมภูมินะครับ แน่นอนเราไม่ทราบว่าจะใช้วิธีการเลือกวิธีการลำดับขั้นตอนอย่างไรถึงจะมีความเหมาะสม 2. ไม่ทราบว่าประเมินความถูกต้องเชื่อถือได้นะครับ 3. ไม่ทราบว่าจะวิเคราะห์ข้อมูลอย่างไรในกรณีข้อมูลที่เก็บรวบรวมนะครับแล้วก็ 2 ปัญหาการใช้ข้อมูลทุติยภูมินะครับซึ่งในเรื่องของความถูกต้องความเชื่อถือได้ของข้อมูลความทันสมัยของข้อมูลการขาดหายไปของข้อมูลบางรายการนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 4 วิธีการสืบค้นข้อมูลนะครับซึ่งการสืบค้นข้อมูลของเรานั้นนะครับเราสืบค้น นะครับได้จากอะไรบ้างซึ่งการสืบค้นข้อมูลนะครับถือว่าเป็นคำที่ใช้ในวงการห้องสมุดสารสนเทศนะครับหมายถึงกระบวนการค้นหาทาง ทิเทศนะครับที่ต้องการซึ่งถึงการค้นหาข้อมูลนะครับ ซึ่งฐานข้อมูลนะครับก็คือฐานข้อมูลที่ ใช้ในสาขาวิชาต่างๆนะครับที่บอกรับหรือเป็นสมาชิกนะครับโดยการให้ข้อมูลจากหนังสือวารสารบทความ สำหรับการสืบค้นสารสนเทศนะครับผู้ต้องการสืบค้นสารสนเทศระบบอิเล็กทรอนิกส์ทุกระบบนั้นปัจจุบันจะต้องมีความรู้พื้นฐานในการสืบค้นมาก่อนนะครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการสืบค้นสารสนเทศเนี่ยแบ่งออกเป็น2วิธีด้วยกันคือการสืบค้นสารสนเทศด้วยระบบมือนะครับก็คือค้นหาตามเอกสารต่างๆกับการสืบค้นทางระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็กลับมาใช้ในการสืบค้นที่เป็นทางระบบคอมพิวเตอร์มากกว่านะครับการเตรียมตัวในการสืบค้นเตรียมอะไรบ้างนะครับซึ่งเราต้องทราบว่าเรามีความรู้หรือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างนะครับรู้จักแหล่งสารสนเทศต้องการเรียนรู้วิธีการใช้นะครับรู้กฎกติกาในการใช้ของเขาด้วยนะครับต่อมา3เทคนิคในการสืบค้นเทคนิคพื้นฐานแน่นอนเราต้องค้นหา สารสนเทศที่ง่ายไม่ซับซ้อนในการหานะครับอาจจะต้องรู้ชื่อผู้แต่งมาก่อนชื่อเรื่องหัวข้อเรื่องแล้วก็ความสำคัญหรือเรียกว่า keyword นั่นเองนะครับต่อมาการค้นหาในระดับสูงนั้นนะครับถือว่าเป็นการค้นหาที่ซับซ้อนมากกว่านะครับถือว่าเป็นการใช้การสืบค้นข้อมูลการตัดคำเทคนิคการ จัดคำนะครับ แล้วก็หัวข้อที่5นะครับก็คือการสืบค้นข้อมูลจากระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งระบบอินเทอร์เน็ตก็หมายถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคุณธรรมการใช้อินเทอร์เน็ตนั้นนะครับ เราไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นในเรื่องของทางลามกอนาจารนะครับ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตในการละเมิดสิทธิ์นะครับ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตทำลายผู้อื่น ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตหลอกลวงผู้อื่นนะครับ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตในการทำการทุจริตหรือผิดกฎหมายนะครับ และหัวข้อที่ 6 คือวิธีการเข้าถึงและการสืบค้นข้อมูลสารสนเทศเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ เราใช้ระบบการสืบค้นข้อมูลเนี่ยที่มีประสิทธิภาพนะครับ ตอบสนองความต้องการของผู้สืบค้น ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ของเว็บไซต์นะครับโปรแกรมค้นหาต่างๆนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราใช้ในการค้นหาข้อมูลนั้นไม่ว่าจะเป็น Google นะครับ Yahoo ต่างๆ ก็สามารถถือว่าเป็นระบบโปรแกรมของการสืบค้นได้นะครับ หลักการสืบค้นนะครับมีอะไรบ้าง ค้นหาจาก URL นะครับหรือลิงก์ค้นหาจากแท็บ ค้นหาจาก keyword นะครับหรือค้นหาจากหน้าเพจหรือเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ทีนี้เรามาดูหัวข้อที่ 7 หัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของประโยชน์ของการสืบค้นข้อมูลนะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าชัดเจนเนาะว่าการสืบค้นข้อมูลนั้นมีประโยชน์กับเราในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ด้านการธุรกิจนะครับ ด้านการใช้ชีวิตประจำวัน ด้านการศึกษานั้นถือว่าเป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูลนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ เราสามารถ search หาได้ตลอดเวลา แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจนะครับพาณิชย์นะครับก็สามารถเป็นสิ่งที่สามารถช่วยตัดสินใจนะครับทางด้านธุรกิจนะครับในเรื่องของธุรกรรม ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ และสุดท้ายคือ ด้านของชีวิตประจำวันนะครับ สามารถใช้บริการค้นหาหรือเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงข่าวสารข้อมูลทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้ในส่วนของหน่วยที่ 8 นะครับ นั่นคือในเรื่องของการสืบค้นแล้วก็การรวบรวมข้อมูลนะครับ ถือว่าเป็นการ สืบค้นสอหาค้นหาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยการคิดหาสารสนเทศ ซึ่งเป็นการค้นหาข้อมูลนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ในส่วนของหน่วยที่ 8 ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ